สวัสดีนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้วันที่ 28 มิถุนายน นะครับ วันนี้เราอยู่บ้านนะครับ ไม่มีภารกิจไหนๆก็ เลยถือโอกาสนะครับ จะมา ทำอยู่ทำกินกันนะครับ เพราะว่าการทำงานนะครับ บางทีมันก็ ต้องมีวันพักผ่อนบ้าง นะครับ คือเราจะมาย่างหมูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหมูสามชั้นนะครับ หมูสามชั้น นะครับ การย่างหมูเราก็ทำชิ้นใหญ่ๆนะครับ ทำชิ้นใหญ่ๆประมาณนี้ นะครับ ก็จะเป็นพวกหมูสามชั้นนะครับ การย่าง ถ้าหากเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ เราก็ สามารถนำไปทำเป็นลาบเป็นก้อย นะครับ ได้ครับผม ถ้าถามว่าย่างได้ไหมก็ย่างได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่นะครับนิยมย่างพวกหมูสามชั้นนะครับ บางคนเขาจะเรียกว่าอะไรล่ะ ทำน้ำตกนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมามักสักหน่อยหนึ่ง เวลาเราย่างจะได้ไม่ต้องปรุงเครื่องอะไรมากมาย การหมักก็จะมีพวกเครื่องเทศนะครับ หลายอย่าง แต่ก็ไม่บอกยี่ห้อหรอก
ซอสนี่เนาะ
ถ้าบอกไปมันจะเหมือนเป็นการโฆษณาสินค้า นี่เนาะ มันใกล้จะหมดแล้วมันเทออกยากหน่อยหนึ่ง
เลยเท เทออกให้หมดเลยไปเอาขวด
หมดขวดพอดี อยู่ว่างก็ทำอยู่ทำกินได้นะครับพี่น้องบางคนก็ บางทีการทำงานนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะมีวันหยุดบ้าง วันเสาร์วันอาทิตย์ บางคนก็อาจจะพากันไปเที่ยวนะครับ พาครอบครัวไปเที่ยว คือสิ่งไหนที่มันมีความสุขใน ครอบครัวครับก็สามารถทำได้
โอ้ว่าแต่เขา ชอบไอ้งู
ต่อไปเราจะใส่แป้งนัวนะครับ
กะเพรางู เออข้าวใหญ่ ฮะ อร่อยไหม
อ้วนอร่อยมันหิวแรง
ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณ
กินแค่ก็แค่เลย
ไม่ต้องใส่ก็ได้
หอมเองกูก็ชอบกินเลย
วันนี้ก็ อยู่กัน 2-3 คน นี่ก็ขาดไม่ได้ครับข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อข้าวคั่ว มันจะเรียกหลายอย่างเนาะ แถวบ้านจะเรียกข้าวเบื่อ บางที่ก็จะเรียกข้าวคั่ว
อย่ามากินตรงนี้ด้วย ดูที่เขาเป็นไหน
ใส่ก็ใส่ลักษณะนี้นะครับถ้าเรา ไปเทจุดกลางจุดเดียวมันก็
หมดเลย เยอะแต่เยอะตายโอ้โห
เวลาเราคลุกข้าวมันก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากัน
อยากกินเนาะ
เราต้องลาย
น้ำมันอะไรนะคืออย่างน้ำมันหมู
มัน
เสร็จแล้วเราก็รัดไปคืน ถ้าเราไม่รัดไว้เดี๋ยวหมดมันเข่าหมดแมงมันเข่าได้
อยากกินแบบน้ำมันหมู ก็ซื้อมาไหว้ตลอดเลย
ต่อไปจะเป็นการเรียกการซาวเนาะ
เอาปลาสี ไหวทอดไอ้นั่นทอดไอ้ปลาขาว
การซาวการคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
ขาว ปลาขาว ปลาขาวขาวที่หาปลาเขียวมาไว้ ดูแบบนี้
ถ้าย่างแบบไม่ต้องมักก็ได้นะครับทุกแต่
ไม่กินแกง
คนชอบ แบบไหนก็ทำแบบนั้น
ไม่เอาไม่อร่อยอ่ะนะกินอะไร
นะครับก็คือชอบใครชอบมัน
ซื้อมาใหม่
เพราะว่าทำแบบนี้มันก็ เดี๋ยวมันได้ข้าวพริกข้าวเกลือไปเลยหากเราย่างเราก็สามารถกินได้
ทำรสดี
โดยไม่ต้องมีพริกเครื่อง
มันจะต้มรสดีเลย
นี่นะครับประมาณนี้ สวยงามนะครับ
นี่
แค่มักก็น่าทานแล้วครับ
โทรมา ไปถอนปลาทำไมไม่โทรบอก ไป
อะไร
นั่นนี่ อีนั่งมันไม่ให้ไป
บอกกับ
หลังจากมักเนื้อแล้วนะครับเราก็จะมาก่อไฟ ต้องทำจากสะอาดมหาสกปรก ว่าการทำเนื้อมันสะอาด เวลาเรามาก่อไฟก็ถือว่ามันเปื้อนนะครับมันเปื้อนมือ
หรือทำแต่เจ้าแล้วมันเย็นไม่ทำ
เลยต้องเรียกว่าทำจากสะอาดมหาสกปรก
แต่ทำกินเวลามาแล้วค่อยทำ
รอใช่ไหม
อืม
ลมแรง
นั่งมัน มันนาน
รวมตั้งก่อน
ก่อไฟก็ต้องมีตัวช่วย
ไม่มีกระดูกแล้ว มีแต่กระดูกสันหลัง สันหลังที่นี่ก็รับ
แล้วก็ใส่เสี้ยนลงไป
ให้กับเขา
อยู่ในตู้ ชั้นใต้นั่นแหละ
เอากระเป๋าเล็กๆ
กินเป็นเก่งโน้นนี่แหละ เก่งโน้น เก่งไหนที่ตั้ง เอาใส่ เอามันละเอียด ไหนทำเป็นนั่นรักโอ้ตาไหนใส่กับข้าวใต้นะ จะตักน้ำใส่กระมังวะ ใส่ไม่ได้
เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ่าน
เขาก็กล้าว่าใส่เขา
ใส่ถ่าน
ใส่นี่ก็ได้ ดูว่าทำกินแม่ โอ้ยโอ้ย
ก็หมดแหละอะไรยัง นี่ละ
เอาของคนนี้ไปได้ปะ ท่านทนนั่ง
เราไม่ตรง กินยังไงก็อร่อย
หอยตรงไหนเนาะถึงว่าหอยตาเนาะ
อะไร
เขามีเนื้อนะ
ในก่อนคอยว่าตอนนานอะไรสบายหายแล้ว
ไม่ใช่
มันยาวไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหมของล่างละมั้ง
น้องก็ล่างอยู่แต่ไม่รู้หอยตรงไหนฉันนั่งเห็นหอยคุ้นๆมองเห็นอ่ะ
เฮ้ยเห็นมันหอยอยู่นี่เลยนาดาเดนั่นเลยนะ
เออนี่เอง นี่ก็นี่ได้นี่ได้อยู่ แข็งมันแข็ง
จะรอดมือไหมไม่รอดน้องโน
อันยาวก็ไปบ้านประพุทธกระทิ้งอยู่นู่นเอง ฉันมาส่งพ่อแม่มาให้แล้วอันนั้น เอาอะไรไปไม่ค่อยได้คืนอ่ะ อยากเอาอะไรไปให้หรอกไม่ใช่ ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเป็นของใคร จะกินข้าวที่นี่ไหม
กินนะเจ๊เรื่องกินบนโต๊ะนี่
กินหาไปย่างก่อน
นั่งกิน เดี๋ยวจะตักลานาให้กิน
เออแม่เองเวลามาอร่อย
กินไปด้วยย่างไปด้วยก็ได้ กินไปด้วยย่างไปด้วยพากไปด้วย
ไม่มันต้องไงนะเออหนุนตกหมดแล้ว อายุ
ต้องหาบล็อก เอาพาดเลยที่น่ะ เออ
นี่มันพอดีแล้ว นี่ขูดมันก็เลยร่วง
เขาใหญ่
เขายำนักนี่เอง ยกมาแต่ละที
มันทำไมน่ะเอาเขาเองเอาเขาคือชามบนดูสิจะทำไงน่ะเนาะ
โอเค
เดี๋ยว เนื้อไว้ก่อน เนื้อติดเนื้อเหรอ
6 นาฬิกา
ก็เบิร์เขา
อืม ครับผม
แค่นั้นนี่พ่อมึง
อืม มาดีกว่า
จะเลี้ยงได้นั่นหรอวะที่นี่หมูมันไม่มี มันเลี้ยงมันมีหมูของเรา ว่าก็ถือลาบผมว่ามันมีแต่สำคัญ เรื่องลาบของ